ฮือฮา ครูฝึกดาบญี่ปุ่นแสดงท่าชักดาบสุดเท่จากเกม Ghost of Yotei ที่ทำให้คนร้อนใจกันเป็นแถว คุณเคยสงสัยว่าท่าชักดาบจากข้างหลังที่มีในเกมนี้จะทำได้จริงไหม มาดูกันเลย ในเกม Ghost of Yotei ตัวละครเอกอย่างอสึ เอิร์ซู มีดาบโอดาจิหรือดาบใหญ่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นดาบดั้งเดิมที่มีใบดาบยาวมาก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร การชักดาบจากข้างหลังแบบนี้เป็นท่าที่ท้าทายและน่าสนใจมาก แต่คุณครูฝึกดาบจากสำนักดาบ Tenshinryuu ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการชักดาบโอดาจิจริงๆ ผมก็เหมือนกัน คิดว่ามันจะชักดาบออกจากหลังได้ยังไงจะหลุดไหม แต่พอเจอเทคนิคพิเศษนี้ทำให้สามารถชักดาบได้อย่างราบรื่น คุณโดฟูเทเคโซครูฝึกดาบได้อธิบายวิธีการชักดาบโอดาจิจากข้างหลัง ซึ่งเขาได้สัมผัสส่วนสันดาบและหลังดาบทำให้สามารถชักดาบออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ท่าที่สร้างความสนใจมากที่สุดคือการเก็บดาบโอดาจิเข้าฝักจากข้างหลัง ซึ่งคุณเทเคโซก็ได้ลองทำตาม แต่เขากล่าวว่าในเกมมันเป็นแฟนตาซีเกินไป การเก็บดาบในชีวิตจริงไม่สามารถทำได้อย่างราบรื่นเหมือนกัน ดูเหมือนกับท่าที่สามารถทำได้ในชีวิตจริงจะต้องมีการปรับแต่งเล็กน้อย อาจจะไม่สวยงามเหมือนกับในเกม ถึงแม้ว่าการชักดาบจากข้างหลังจะสามารถทำได้จริง แต่การเก็บดาบเข้าฝักอาจจะเป็นเรื่องที่แฟนตาซีเกินไปสำหรับชีวิตจริงคุณคิดว่าอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นของคุณในการแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลย